ว่าฉันไม่มีความหมาย และพอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้
ดูให้กูดิ สองข้างนี้ หกร้อย
นัก
พันสองกว่าบาท
อะไร
ฮะ
ที่หมดหวัง
ตรงไหน
เธอ
เฮ้ยเฟิร์น
และฉันมองที่ฉัน
ไอ้บอล
ไม่ว่าจะทำฉันไรเธอคงจะไม่รักกัน
รถเบิ้ล รถเฟิร์น
แต่ก็ไม่รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลา
รถบ้านแถวนี้เออแถวนี้ มึงก็เดินไปส่งมันดิ
ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุด
เอาไปปุ๊บจ้ะ
ฉุดรั้งเธอตอนนี้เธอก็รู้ดีไม่มีหวัง
สามพันแล้วก็ขี่ตรงมาแล้วก็ แง่กูจะขี่วนบนรอบนี้ก็กูจบ
ต่อให
จากเบอร์สามพัน
้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร
อ้าวก็แบบนี้มึง้
แต่ก็รู ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
ตรงมาติดใส่แล้วซ้าย
และยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
ยาว ซ้าย อ่า ใหญ่ไหมป่ะเพื่อน
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้
ต้นกูปีที่แล้ว
เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่
วนรอบเดียวใส่อันนี้วนรอบ ใส่นี่ เอาโทรของเรามา
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน
ยันพื้นเลยสัส
ท่านผู้ชม
พื้นไม่เปลี่ยนอะไร
และแม้ สิ่งที่ฉันทำวันนี้มันอาจไม่ทำให้เธอได้รู้สึกดี
ไม่เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้ง รถเวลา
สิ่งที่ใจจะมีก็เพียงแต่ความรำคาญแต่อยากจะขอ ให้เธอได้ฟังเอาไว้ เพลงสุดท้ายที่ฉันตั้งใจจะมอบให้ไป กันออกมาจากใจจะมีเธอผู้เดียวเท่านั้น
เพราะตอนนี้ยังมีเวลา ที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอ
ตอนนี้เธอก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อ ให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ และยังฝันไกลแต่ยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน
ไม่รู้
นานเท่าไร กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ
ไปตั้มตั้ม เดินไปหวัดดีพ่อแม่ไอ้ก่อนทั้งหมดเนี่ย
ดีมันจะเรือนหายกว่าจะได้รักใคร
ไป เฮ้ยเอากีตาร์ไปลอง ยังยัง ป้าป้า เออไม่น่าเลยพลาดไปเลยรถคันหนึ่งสองแถวโอ้โห ไม่ทันได้มีสติ
เฮ้ยไอ้เน่งเฮ้ยดูไอ้แกะไอ้เน่งกลับมาด้วย เน่งกลับมาดิปล่อยมันไว้นั่นแหละ อ๋อเน่งจะร้องเพลงอ่ะ ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร
เออถึงจะเดินได้
โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า ไม่พวกเราไม่อายพวกเราเยอะกับพ่อแม่ก่อน
โอ้ยเหี้ยลูกกูไม่ได้อยู่กับเหี้ยมึง ต่อให้ฉัน
ยังไม่จบ
จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะให้พอเพื่อน
เอามากกว่ารักสิเพื่อนได้ไหม
เพลงอะไรนะ
มากกว่ารักอ่ะของ